สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
แคทตี้ค่ะ
แคตตี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นกันทาง Socialcam เป็นแบบพี่แจ็คก็ตามน้องแพตตี้เหมือนกันแต่ไม่ได้บอก
ตามตามพี่แจ็คเหมือนกันดูคลิปเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็วันนี้น้องแพตตี้ได้มาทำสีผม
ค่ะ
ค่ะกับพี่ซาซ่านะคะเดี๋ยวยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เพิ่งมาถึงเลยนะคะ
ใช่ผมแบบว่าโคนขึ้นค่ะจะมาย้อมโคนแล้วก็เคลือบเครา
ค่ะโคน ไหนดูสิโคนนิดนึงค่ะลูก โคนสีประมาณนี้แล้วก็ผมออกแนวออกเหลืองส้มแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะทำออกเป็นแนวออก ash หม่นหม่นใช่ไหมคะ ash brown ออกหม่นนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
เออโอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอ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 หลังจากนี้นะ อีกประมาณชั่วโมงเดียวขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ น้องแพตตี้ก็ทำสีผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องแคตตี้ค่ะ
ทำสีผมเสร็จแล้ว ทำทรีทเมนต์ด้วย
ค่ะ พี่ซาซ่าเป็นคนดูให้นะคะ ก็พี่ซาซ่ามองกันอ่ามองเลยดี
ค่ะ
ค่ะมองในกระจกกันละกัน น้องเป็นคนผมเส้นเล็ก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีเชื้อลูกครึ่งฝรั่งเศสนะคะ ใช่หรือไม่
ค่ะแล้วก็
มีเชื้อไหมหรือว่าคนข้างบ้านมี
มีเชื้อนิดนึงค่ะ
มีเชื้อนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนข้างบ้านมาอยู่นะคะเป็นฝรั่ง
ใช่ก็เลยได้เชื้อมา
นิดนึงค่ะ ก็ ผมเขารู้สึกว่าจะเป็น ผมเส้นเล็ก แล้วผมแบบนี้มีปัญหาเรื่องในการดัดนะคะ เพราะว่าจับปุ๊บ
ใช่ ม้วนก็ไม่อยู
ม้วน่ก็ไม่อยู่ม้วนไม่อยู่
ใดก็ไม่อยู่
แต่หนแต่ทางออกที่ดีสำหรับคนผมเส้นเล็กแบบนี้ ถ้าสมมติว่าม้วนไม่อยู่อะไรไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาต้องไปดัดไปดัดผมดัดเย็นนะคะ ดัดถึงโคนเลยอะค่ะ ดัดชิดโคนเลยแล้วก็
ดัดไว้ใด
ดัดเอาไว้ใดนะคะ ดัดเอาไว้ใด แต่ว่ามันอยู่นาน อันนั้นจะอยู่นานมาก อันนี้คือการแก้ปัญหา ของ
ถ้าแต่บางวันบางวันถ้าเขาปล่อยตรงอะ ถ้าเขาจะปล่อยตรงอะ
ถ้าจะปล่อยตรงก็ได้ไงคะ แต่ห้ามหนีบห้ามอะไรนะ ห้ามหนีบ แล้วผมแบบนี้ต้องไล่ผมให้ปลายมันหนา แล้วก็ข้างบนให้มี texture นะคะ เพราะว่า
เวลาม้วนจะได้สวย
ใช่ แล้วทำให้ผมข้างบนมันพองด้วย อืม แล้วก็ด้านหลังผมอ่ะ เป็นตัวยู เวลาปล่อยมามันจะเป็นตัวยูสวยเยอะ แต่สวยนะผมน้องอ่ะ โจทย์ง่ายๆวันนี้โจทย์ง่ายมากคือ
ๆผมเส้นเล็ก
สีน้ำตาล น้ำตาลสว่างประกายหม่นนะคะ สีผมน้องแพตตี้นะคะ อืม
แต่วันหลังต้องทำไฮไลท์เพิ่มไฮไลท์ไฮไลท์ยาวมากแล้ว
อ่ะ แต่เวลาทำไฮไลท์ปุ๊บ เวลาไปดัดอนาคตไม่ได้นะจ๊ะ
แต่เขามีไฮไลท์เดิมค่ะแต่ว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นแล้วมันถูกกลบไปแล้ว
เออ
แต่เวลา
ถ้าถ้าเราถ้าเรารู้สภาพผมเราเป็นแบบนี้หยุดไฮไลท์ก่อนก็ได้
เวลาเวลาสี fade แล้วมันข้างบนมันส้มกว่า
อืม แล้วก็ น้องๆผู้ติดตามน้องแพตตี้นะคะ เดี๋ยวพี่แพตตี้น้องแคตตี้จะกลับบ้านไปน้องแคตตี้ก็จะรีวิวให้ดูอีกรอบนึง ก็วันนี้
ค่ะ
เจ๊ก็มีผัวมารอแล้วนะคะ ผัวรอเบื่อมาก ไปละเห็นไหม ถ้ามีผัววัยรุ่นเป็นอย่างนี้ มีผัววัยรุ่นเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะมันไม่ค่อยนั่งกับที่ อืมลงนิดนึงค่ะ อืม เนี่ยปลายผมแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเป็นตะขอเบ็ดเลยนะเป็นอย่างนี้นะคะ มาเจอยายแจ็คนะคะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะสวยใสแป๊บเดียวหวีไม่มีที่ตะขอเลยค่ะ นี่ โอเคซาซ่าเดี๋ยวเจอกันเอาตอนน้องอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น้องแคทตี้เดี๋ยวพี่ซาซ่าค่ะอยู่ไหนไม่รู้ว่า
อยู่นี่ค่ะติดตัดผม
อาซาซ่าตัดผมอยู่น้องมาหลังมาใหม่นะ กลางคืนตัดฟรีค่ะเออพี่จะไปส่งน้องแล้วนะคะไปสีผมน้องสวยมากเห็นไหมคนไหนเป็นแฟนคลับพี่เขานะคะน้องเขานะคะต้องตามเดี๋ยวพี่ซาซ่าค่ะน้องไปแล้วนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปด้วย
โอเคไหมเขาอยากถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้น
ถ่ายรูปด้วยได้
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเพิ่งมานี่ก่อนถ้าอย่างนั้นนี่ก่อนลูก ชุดพี่งงมากชุดกับหมวกร้านเขา
น้องหลัง
ใช
เอง
แดงหมดเลย่อ่ะ
เนี่ยอันนี้ชุดนี้ก็ร้านหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะที่ไหนคะ
เออ Made of Fabric ค่ะดูใน Instagram ก็ได้ค่ะตอนนี้ก็มีร้านอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด
ค่ะเอาเป็นชุดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ใส่อ่ะอยากให้ใส่ให้ดูอะค่ะ ใส่แบบนี้อันนี้เบาๆใส่ไปเดินสยามนะมาเดินสยามนะคะชุดนี้นะคะใส่เดินสยามนะห้ามไปเดินที่อื่นนะใส่ตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันสวยเนี่ยรองเท้าพ็อปเต็มนะคะ
ค่ะ
หนุ่มน้อยสองชุดด้วยนะคะโอ้ยตายแล้วช่างภาพฉัน เดี๋ยวคนดูจะเป็นลมนะคะเดี๋ยวโดนตบ แอบนิดนึงค่ะเดี๋ยวดูชุด
รองเท้าก็ของร้านค่ะ
เอารองเท้าก็ของร้านอีก
ใช่
ตรงนี้เลยซาซ่า
ใส่แล้วสูงหุ่นดีมาก
เออใส่แล้วสูงดีหุ่นดีนะคะ
ๆด้านหลังก็มีมี
อ่า ชุดสวยดูดูด้านหลังนิดนึงค่ะ โอเคอันนี้ประหยัดผ้าเหรอคะประหยัดต้นทุนเหรอคะ
ใช่ค่ะอากาศร้อน
อากาศร้อน
<laughs> ขายเสื้อหรือว่าขายผมวะเนี่ยซาซ่าไปจัดการขายของเราบ้างไปสิ
ทำวันนี้เติมโคนค่ะแล้วก็เคลือบปลาย
มาถอดหมวกเลย อ่า
เคลือบปลายให้หม่นหมดนิดนึง
เออ โอเคเติมโคนแล้วก็เคลือบปลายสีหม่นนะคะน้องชอบไหม
ชอบค่ะแล้วก็มีตัดด้วย
ขอบคุณค่ะ
แต่นิดหน่อย
ถ้า ถ้าบอกว่าไม่ชอบนี่คลิปที่อ่านมานี่ลบหมดเลยนะคะ <laughs> โอเค
ทำทำไอ้นี่ด้วยทีเล็ก
ทำทรีทเมนต์ด้วยค่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะสวัสดีค่ะ